สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการแนะนำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นอาชีพนะครับที่ได้รับการเพิ่ม skill spec มาในซีซั่นนี้นะครับ อาชีพนั้นก็คืออาชีพ Druid นะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่าอาชีพหมีนั่นเองนะครับ สำหรับในบิวนี้นะครับเราจะขอแนะนำนะครับ Druid สายลูกสมุนก็จะเป็นสายที่ทำการเรียกลูกสมุนหรือเสกลูกสมุนออกมาช่วยโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งสายนี้นะครับ damage ค่อนข้างที่จะแรงมากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า skill spec นะครับที่ได้รับการเพิ่มเติมมาค่อนข้างที่จะ support เกี่ยวกับสายลูกสมุนโดยตรงนะครับ ดังนั้นนะครับในซีซั่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะแรงมากสำหรับใครที่ชอบสายลูกสมุนนะครับก็พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับกับบิวนี้ สำหรับในบิวที่แนะนำในบิวนี้นะครับเราจะแนะนำกันโดยละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นบิวที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ อาจจะมีการเซตนะครับหลายอย่างอยู่เหมือนกันกว่าที่ลูกสมุนของเราจะเก่งจะทำ damage ได้แรงนะครับ ยังไงก็พยายามอย่ากดข้ามนะครับ พยายามดูให้จบทั้งคลิป ถ้าท่านต้องการที่จะบิวนะครับอาชีพนี้ให้แรงนะครับ ก็ต้องดูให้จบทั้งคลิปเลยนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับ เราจะไปดูค่าสถานะกันนะครับ ค่าสถานะนั้นครับ อาชีพนี้ก็อัพเป็น เอส ที อาร์ ล้วนนะครับ ก็จะอัพตามที่ตัวเกมกำหนด และต่อมาครับในส่วนของค่าอื่นๆนะครับ ที่เราจะต้องเน้นนะครับ ก็คือ ค่า damage พิษตรงนี้นะครับ ความเสียหายธาตุพิษนะครับ ผมทำได้ประมาณ สามร้อย กว่านะครับ เอส ที อาร์ นะครับ ก็ประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ พลังโจมตีนะครับ ประมาณ หกพัน เปอร์เซ็นต์ cri นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ความเสียหาย cri นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หลักๆของหน้านี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับเราต้องไปดูในแท็บของโบนัสนะครับ ในแท็บโบนัสตรงนี้ ก็จะบอกนะครับว่า เรามี damage ลูกสมุนนะครับเท่าไหร่นะครับแล้ว เอช พี ลูกสมุนด้วยนะครับในส่วนนี้ก็คือส่วนที่สำคัญของสายลูกสมุนนะครับ damage ลูกสมุนผมมีนะครับสามร้อยสิบหก เอช พี ลูกสมุนนะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเปอร์เซ็นต์ก็พยายามทำ damage ลูกสมุนให้ได้เยอะเข้าไว้นะครับเพราะว่าลูกสมุนเราจะตีแรงนั่นเองนะครับ และต่อไปในส่วนการอัพ Apex ผมก็จะอัพเป็น เอส ที อาร์ นะครับแปดสิบ Dex นะครับยี่สิบแล้วก็ Int ยี่สิบห้านะครับจะเน้นเป็น เอส ที อาร์ ให้เยอะที่สุดนะครับแปดสิบ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับผมจะมาอธิบายในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่กันก่อนนะครับ ในส่วนแรกนั้นจะเป็นส่วนของอาวุธในส่วนของอาวุธนี้นะครับมีความสำคัญต่อสายลูกสมุนเป็นอย่างมาก แต่ก่อนอื่นที่จะพูดถึงในอาวุธนะครับเราขอแนะนำในส่วนของความหมายนะครับหรือหลักการของวิธีการเล่นสายลูกสมุนกันก่อนนะครับ เผื่อว่าผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาหรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่ทราบถึงวิธีการเล่นของสายลูกสมุนนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ damage ที่ทำได้ของสายนี้นะครับจะเกิดจากลูกสมุนนะครับไม่ได้เกิดจากตัวเราซึ่งจะแตกต่างกับอาชีพอื่นหรือสายอื่นนะครับซึ่ง damage ของสายอื่นนั้น damage จะเกิดจากตัวเราเป็นตัวทำ damage นะครับแต่สำหรับสายนี้ตัวที่ทำ damage นั้นจะเป็นลูกสมุนนะครับลูกสมุนจะเป็นตัวทำ damage เรานะครับจะเป็นตัว support ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนักนะครับซึ่ง damage ส่วนใหญ่นั้นจะเกิดจากลูกสมุนเป็นส่วนใหญ่ซึ่งต้องเข้าใจหลักการในส่วนนี้กันก่อนนะครับ ต่อมาเราก็จะมาอธิบายในส่วนของอาวุธนะครับดังนั้นอาวุธที่เราจะสวมใส่นะครับจึงมีความสำคัญต่อลูกสมุนเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าลูกสมุนจะสืบทอดแค่พันธะของอาวุธเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเราต้องการให้ลูกสมุนครับได้พันธะอะไรให้นำพันธะนั้นมาใส่ที่อาวุธนะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับอาวุธชิ้นนี้ผมต้องการให้ลูกสมุนนะครับได้เข้าตัวหลายนัดและรวมศูนย์นะครับเข้าตัวนี้จะให้พวกลูกสมุนที่โจมตีระยะใกล้ได้รับนะครับเข้าตัวก็คือการโจมตีระยะใกล้สองครั้งส่วนหลายนัดนี้จะเอาไว้ให้เถาวัลย์พิษนะครับเถาวัลย์พิษจะได้โจมตีแบบหลายนัดก็คือโจมตีหลายแฉกนะครับส่วนรวมศูนย์นี้จะเป็นการเพิ่มนะครับ damage ให้กับลูกสมุน ดังนั้นพันธะในอาวุธนะครับผมจะทำการ fix ไว้แบบนี้นะครับถ้าหากใครต้องการที่จะทำ damage ได้แบบผมก็ให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับ และในส่วน option รองนั้นนะครับจะต้องมีนะครับ damage ลูกสมุนนำนะครับเราจะพยายามทำ damage ลูกสมุนให้อยู่ในส่วนของอาวุธให้ได้เยอะที่สุดนะครับ และในส่วน op อื่นๆครับอาจจะเป็นความเสียหายทั้งหมดนะครับพลังโจมตีพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนการหลอมก็เหมือนกันครับเน้น damage ลูกสมุนต่อไปการใส่ชิปนั้นนะครับจะใส่เป็นเข้าตัวนะครับเลเวลเจ็ดขึ้นไปนะครับ ในส่วนเอฟเฟกต์ของอาวุธชิ้นนี้นะครับความเสียหายใดๆที่คุณสร้างให้กับศัตรูที่มีค่าพลังชีวิตนะครับมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความหมายก็คือศัตรูนะครับที่มีพลังมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะโดน damage แรงขึ้นก็จะเป็นการเน้นนะครับโจมตีมอนนะครับที่มีพลังเลือดเยอะๆและในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของเสื้อนะครับเสื้อเราจะใส่เป็นชุดของบอสนะครับแมนดาโกราเอล ในส่วนพันธะก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ในส่วน option รองนะครับเราก็จะหาประมาณว่าความเสียหายทั้งหมดนะครับพลังโจมตีโบนัสพลังโจมตีพวกนี้นะครับหรือไม่ก็บวก เอส ที อาร์ ไปให้เยอะๆเลยนะครับ ในส่วนการหลอมของผมจะได้ความเสียหายทั้งหมดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ในส่วนการใส่ชิปนั้นจะใส่ชิปเป็นประสานวิญญาณเลเวลเจ็ดนะครับ ในชุดแมนดาโกล่าเอลนี้จะได้สามชิ้น สองชิ้นนะครับจะมาจากเสื้อและรองเท้าอีกหนึ่งอันจะมาจากไอโดลอนในส่วนเอฟเฟกต์นะครับความเสียหายธาตุพิษของคุณจะเพิ่มขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใดก็ตามครับที่คุณสร้างความเสียหายจากพิษคุณจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างอาการพิษก็จะทำให้ศัตรูนะครับติดอาการพิษและ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสามารถใช้ skill ดักจับ skill ดักจับจะเป็นการตึงนะครับมอนไว้อยู่กับที่ ต่อไปในส่วนหมวกนะครับหมวกนี้เราจะใส่เป็นผ้าโพกศีรษะชนเผ่านะครับ ในส่วนพันธะนะครับจะมีสิ่งอัญเชิญที่มีพันธะไอตัวสิ่งอัญเชิญที่มีพันธะนี่นะครับจะมีความสำคัญต่อลูกสมุนเพราะว่ามันจะทำให้ลูกสมุนนะครับได้รับพันธะของอาวุธเราไปแบบสามขั้นนะครับดังนั้นเราต้องมีสิ่งอัญเชิญที่มีพันธะแบบนี้นะครับสามชิ้น และในส่วน option รองนะครับจะเน้นที่ damage ทั่วไปนะครับถ้ามี damage ทั่วไปให้ทำ damage ทั่วไปให้ได้เยอะนะครับในการหลอมก็เช่นกันนะครับจะได้ damage ทั่วไปค่อนข้างที่จะเยอะ หรือไม่นะครับก็บวก เอส ที อาร์ ไปเลยนะครับให้ได้เยอะๆเข้าไว้ ในการใส่ชิปนะครับจะใส่เป็นอวตารของ เออร์ซ็อกเลเวลเจ็ดนะครับ เอฟเฟกต์ของหมวกนี้นะครับจะเป็นเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ได้นะครับใช้ทักษะที่สร้างความเสียหายนะครับเป็นเวลาห้าวินาทีพันธมิตรรอบข้างนะครับทั้งหมดจะกลายเป็นบ้าคลั่งก็หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ทักษะนะครับเป็นเวลาห้าวินาทีลูกสมุนรอบข้างเรานะครับหรือว่าพันธมิตรรอบข้างเราก็จะได้รับบ้าคลั่งนะครับตามเราไปด้วย ต่อไปในส่วนรองเท้านะครับก็จะเป็นของบอสแมนดาโกล่าเอลพันธะก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ในส่วน option รองนะครับก็จะมีเป็น damage ทั่วไปด้วยนะครับก็จะเน้น damage ทั่วไปความเสียหายทั้งหมดนะครับ การหลอมก็เช่นกันนะครับ ในการใส่ชิปนะครับจะใส่เป็นถาโถมนะครับ ในส่วนเอฟเฟกต์นะครับก็จะเหมือนในส่วนของเสื้อเลยนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนแหวน ส่วนแหวนนั้นจะใส่เป็นแหวนเกลียวบาดแผลนะครับ จะเป็นแหวนสีฟ้า พันธะนะครับก็จะมีผู้พาหายนะเป็นหลักนะครับ ในทางด้านส่วนแหวนนะครับ เราควรที่จะเน้นนะครับ damage ลูกสมุนนะครับ สำหรับในส่วนของการหลอมของผมจะเน้น damage ลูกสมุนนะครับ ความเสียหายทั้งหมด ในการใส่ชิปก็ใส่ชิปเป็นฮิวครับสีฟ้า เอฟเฟกต์ของแหวนนี้นะครับ มันจะบอกว่าคุณได้รับโบนัสความเสียหายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที ทุกครั้งนะครับที่คุณติด critical ก็คือว่าถ้าเราติด critical นะครับ เราก็จะได้รับโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น แต่ว่านะครับ critical ที่เราสร้างจะไม่สร้างความเสียหายอีกต่อไป ก็คือเราจะไม่ได้ความเสียหายจาก critical ของเรา แต่จะเป็นโบนัสเพิ่มความเสียหายแทนนะครับ และอันสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนสร้อย ส่วนสร้อยนั้นจะเป็นซุ้มประตูแห่งความขมขื่นนะครับ พันธะก็ตามนี้นะครับ ในส่วนสร้อยก็เช่นกัน ถ้ามี damage ลูกสมุนนะครับทำ damage ลูกสมุน เอช พี ลูกสมุนนะครับทำให้ได้เยอะๆเข้าไว้ ในส่วนการหลอมก็ทำให้ได้เยอะนะครับ damage ลูกสมุน เอช พี ลูกสมุน หรือว่าเปอร์เซ็นต์ cri นะครับ damage cri ในการใส่ชิปจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ไม่ fix นะครับ เอฟเฟกต์ของสร้อยนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ บ้าคลั่งของคุณนะครับจะติด สาม ครั้ง เมื่อเราได้บ้าคลั่งจากในส่วนของหมวกนะครับ มันก็จะทำให้บ้าคลั่งในส่วนนั้นติดที่ตัวเรา สาม อันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ทั้งหมดนะครับของบิวนี้ และสำหรับในส่วนนี้นะครับจะเป็นพันธะของบิวนี้นะครับ ไอเทมผูกชะตาของบิวนี้ก็จะมีประมาณนี้ ต้องหาให้ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถทำพันธะให้ได้ครบตามนี้นะครับ รับรองว่า damage ของลูกสมุนเพื่อนๆนะครับพุ่งแน่นอน และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าคู่หูของเราก็จะใส่เป็นมังกรพิษตัวนี้นะครับ สำหรับมังกรพิษตัวนี้ก็จะเพิ่มนะครับความเสียหายพิษเพิ่มเติมนะครับ และความเสียหายจากธาตุพิษด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของไอโดลอน ไอโดลอนเราจะใส่เป็นบอสสามตัวนี้นะครับ ตัวที่เน้นนะครับจะเป็นตัวกลางกับตัวทางขวา ซึ่งตัวกลางก็จะเป็นบอสโครงกระดูกนะครับ ก็จะทำให้ความเร็วในการโจมตีของลูกสมุนเราเพิ่มขึ้นนะครับ บอสตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ส่วนตัวขวาจะเป็นบอสแมนดาโกล่าเอลนะครับ ก็เอาไว้เพิ่มพันธะให้กับชุดของเรา และบอสตัวกลางนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ ใส่อยู่สองตัวด้วยกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นไฮเวย์แมน ก็จะเป็นตัวที่สวมหมวกเสือตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้นะครับเราจะใส่เอาไว้เพื่อนะครับ เอา skill ยั่วโทสะนะครับ skill ยั่วโทสะนั้นจะเพิ่มนะครับ ความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเรานะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวจะสอนอีกทีนะครับ ว่าเราจะสลับใช้ไอโดลอนในช่วงไหนนะครับ ก็บอกไว้คร่าวๆไว้ก่อนว่าเราจะมีไอโดลอนอยู่สองชุดด้วยกัน ในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูทักษะหรือการอัพ skill กันนะครับ และนี่นะครับก็เป็นแผนผังการอัพ skill ของอาชีพ Druid นะครับสาย summon หรือว่าสายเรียกลูกสมุนนะครับ สำหรับในส่วนที่เป็นเลข สิบสี่ สิบสาม สิบสาม ก็จะเป็นในส่วนของการใส่ชิปนะครับ และในส่วนอื่นๆนะครับก็อัพตามนี้ได้เลย และสำหรับในส่วน skill ประสานวิญญาณอันนี้นะครับมันจะบอกว่าลูกสมุนนะครับจะทำความเสียหายเพิ่มนะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับและพวกมันจะสืบทอด หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของคุณนะครับและสถานะย่อยซึ่งเราจะมาดูกันครับว่าสถานะย่อยที่ลูกสมุนเราสืบทอดนั้นครับมีอะไรกันบ้าง จะเห็นว่านะครับสถานะย่อยมีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วการโจมตีนะครับความเร็วของ cooldown ทักษะ โอกาสการตีโดนครับโอกาส critical ความเสียหาย cri นะครับความเสียหายทั้งหมดความเสียหายต่อบอสนะครับความเสียหายทุกประเภทนะครับและความเสียหายพิเศษทุกประเภทนะครับการเจาะทะลุเกราะไม่สนค่าป้องกันความต้านทานทุกประเภทการลดความเสียหายโอกาสหลบหลีกโอกาสสกัดกั้นก็จะมีประมาณนี้ครับนอกเหนือจากนั้นไม่สืบทอดเลยนะครับจะสืบทอดแค่สถานะย่อยแค่นี้เท่านั้นดังนั้นนะครับเวลาเราใส่พันธะนะครับถ้าไม่ใช่สิ่งที่ลูกสมุนสืบทอดนะครับมันก็จะไม่ได้รับนะครับดังนั้นการใส่พันธะเราต้องดูด้วยว่ามันไป buff นะครับหรือไปเพิ่มทักษะหรือสถานะอะไรของตัวละครของเราบ้างนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นสเปคนะครับก็จะเป็น skill ของอาชีพนี้ที่เพิ่มเข้ามา skill ทั้งสี่ skill นี้นะครับจะได้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับเรามาดู skill แรกกันอาลากามิตนะครับก็จะเป็น skill ในการเรียกลูกสมุนระดับล่างคือตัวเล็กนะครับ เราก็จะใส่ skill ย่อยตามนี้นะครับสามอัน ก็จะทำให้ลูกสมุนตัวเล็กเราเก่งขึ้นนะครับ และในส่วนอันที่สองนะครับจะเป็นยาเพิ่มความคล่องตัวนะครับก็จะใส่แค่ skill เดียวคือ skill นี้นะครับ และอันที่สามนะครับอวตารของเออร์ซอกนะครับก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นหมีนะครับ ก็จะใส่สี่ skill นี้นะครับ และสุดท้ายนะครับส่วนของการเจริญเติบโตรุกรานนะครับก็จะเป็น skill ของเถาวัลย์พิษนะครับ ก็จะใส่สอง skill นี้ จะสังเกตเห็นว่านะครับสเปคนั้นแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าทำ damage ได้เกือบหมื่นล้านนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้พลังโจมตีของลูกสมุนเยอะกว่านี้ให้ไป ทำการอัพสเปคในส่วนพวกนี้ด้วยนะครับถ้าอัพให้เต็มกว่านี้นะครับรับรองว่าหมื่นล้านได้ไม่ยากเลยนะครับ และในส่วนต่อไปเป็นปุ่มลัดปุ่มลัดก็ใส่ตามนี้นะครับ ในส่วนการเซตตอนแรกนะครับเราจะใส่เป็นเรียกลูกสมุนก่อนนะครับ พอเราเรียกลูกสมุนเสร็จแล้วเราถึงจะเปลี่ยนมาใส่เป็นการกด potion ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนปุ่มลัดนี้จะมีการสลับแค่สอง skill นี้เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับว่าวิธีการกดใช้ของ skill นั้นจะกดใช้อย่างไรนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการใส่ชิป ผมก็จะใส่ชิปตามนี้นะครับ ก็จะเป็นเข้าตัวเลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill พวกนี้เลยนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการอธิบายในการกดใช้ skill นะครับ ซึ่งจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนมาก เพื่อนๆก็ตั้งใจฟังในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเราเรียกลูกสมุนมาอาจจะตีไม่แรงก็เป็นได้นะครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของการใส่ skill นะครับ ไปดูย้อนไปดูปุ่มลัดเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้ใส่เป็นเรียกลูกสมุนตัวใหญ่ออกมานะครับ ก็ตามหน้าจอนะครับ จะมีอยู่สี่ skill ตรงนี้ที่ใช้ในการเรียกลูกสมุนนะครับ และในส่วนอีกหน้าหนึ่งจะเป็นในส่วนของการ buff ก็คือจะเป็นส่วนของการแปลงร่าง ซึ่งในส่วนนี้จะเห็นว่าผมจะใส่เป็นขวานของปรมาจารย์ฟูกิมนะครับ ก็ไปหาขวานตัวนี้จากบอสปรมาจารย์นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าบอสเจ้าแห่งลมนะครับ ก็คือตัวเดียวกันนะครับ ไปหาขวานตัวนี้นะครับ มาจากบอสตัวนั้น แล้วนำมาใส่ในช่องอาวุธที่สอง ซึ่งจะเป็นหน้าสองในการ buff skill นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็มาตรงไอโดรอนนะครับ ไอโดรอนนั้นตัวกลางนะครับ บอสตัวกลางนะครับ จะต้องใส่เป็นหัวเสืออันนี้นะครับ ก็คือไฮเวย์แมนนะครับ จะเป็นบอสไฮเวย์แมน ให้ใส่ตัวนี้นะครับ เพื่อเอา buff ก่อน ก็จะเป็น buff ยั่วโทสะที่เราต้องได้รับก่อนที่จะแปลงร่างนะครับ เมื่อรอนะครับ เห็น buff ด้านบนจนขึ้นเป็นรูปตานะครับ ก็คือเป็น buff ยั่วโทสะขึ้นมาพร้อมกับนะครับ บ้าคลั่งขึ้นบนหัวของเราก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ จุดสีแดงๆแบบนี้คือบ้าคลั่ง เมื่อสองอันขึ้นพร้อมกันนะครับ เราก็ทำการกด buff เลย ก็จะกดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ จะเหลือตอนแปลงร่างหมีเป็นอันสุดท้ายนะครับ ที่จะกด ซึ่งพอ buff ขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็กดแปลงร่างเป็นหมีได้เลย ซึ่งตอนนี้จะถือว่าเราเสร็จขั้นตอนในการแปลงร่างเป็นหมีนะครับ แต่ยังเหลือขั้นตอนในการเรียกลูกสมุนอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในการเรียกลูกสมุนนั้นนะครับ เราก็รอนะครับ รอจน buff ขึ้น buff ลูกตากับ buff บ้าคลั่งขึ้นพร้อมกัน เราก็กดสลับไปยังอาวุธที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อตอนเรากดสลับไปยังอาวุธที่หนึ่งนั้นนะครับ เราจะได้ buff เพิ่ม damage ทั่วไปด้วยนะครับ ก็คือจะได้สาม buff พร้อมกัน เราถึงจะกดเรียกลูกสมุนออกมา ก็กดตัวใหญ่กับตัวเล็กพร้อมกันไปเลยนะครับ และก็ทำแบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ทำวนเหมือนเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ผมมีตัวเล็กนะครับ หก ตัวใหญ่สอง แล้วถ้าผมเรียกตัวใหญ่มาอีกหนึ่งครับ เป็นสาม สามกับหกเป็นเก้าตัว รู้สึกว่ามานาไม่พอนะครับ ดังนั้นผมจะทำการลบตัวเล็กออกไปก่อนนะครับ ลบตัวเล็กออกไปก่อนแล้วทำการเรียกตัวเล็กใหม่ กดแค่ครั้งเดียวก็พอนะครับ กดหนึ่งครั้งมันจะได้สามตัว ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาหกนะครับ ตัวเล็กสามตัวใหญ่สามแค่นี้พอแล้วนะครับ เราจะได้กดใช้ skill เถาวัลย์พิษได้นะครับ ไม่งั้นถ้าเราเรียกมาเยอะเกินไป mana จะไม่พอ เพราะว่าเราจะถูกล็อก mana จนหมดเลยนะครับ จะเห็นว่าบนหัวลูกสมุนเรานะครับ จะมีลูกศรชี้ขึ้น หมายถึงว่ามันได้รับ buff เพิ่มความเสียหายทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วได้ buff ยั่วโทสะได้บ้าคลั่งครับสามอย่าง มันก็จะติดตัวลูกสมุนแบบนี้ไปจนกว่ามันจะตายนะครับ และพอเราทำการเรียกลูกสมุนเสร็จแล้วทั้งหมดเลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องทำการไปเปลี่ยนนะครับ ปุ่มลัดเราเอา potion มาแทนในการเรียกลูกสมุนนะครับ สลับที่กัน ตอนนี้เราจะไปกดใช้ potion แทนนะครับ แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือไปเปลี่ยนไอโดรอนด้วย เอาไอโดรอนตัวกลางออกนะครับ เอาไฮเวย์แมนออก เอาบอสโครงกระดูกมาใส่แทน เพื่อที่จะเอา buff ของบอสโครงกระดูกนะครับ เพื่อให้ลูกสมุนเราโจมตีเร็วขึ้นนะครับ พอเราเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ test damage แล้วนะครับ เราก็ทำการตีหุ่นไล่กาได้เลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราใช้แค่ลูกสมุนตีเท่านั้นก็จะได้ประมาณ สี่พัน ล้านแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เรียกเถาวัลย์พิษเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองเรียกเถาวัลย์พิษมาโจมตีดูนะครับ ก็ทำการกด buff หน้าผีตรงนี้ก่อน จากนั้นกด potion แล้วก็ไปกดเรียกเถาวัลย์ออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราเรียกเถาวัลย์มาโจมตีเพิ่มเติมนะครับ damage ขึ้นไป ห้าพัน ล้าน ไป เจ็ดพัน ล้านนะครับ ก็ทำเรียกไปเรื่อยๆนะครับ เรียกสับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ขึ้นมา แปดพัน ล้านแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า damage นั้นก็พุ่งขึ้นเป็นอย่างมาก ขณะตอนนี้นะครับเรามีสเปคแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ได้ประมาณ แปดพัน ล้านแล้วนะครับ ถ้าเราอัพสเปคให้เต็มเพิ่มขึ้นไปอีก damage น่าจะถึงหมื่นได้ไม่ยากนะครับ ยังไงก็ลองไปกดใช้กันดูนะครับ สำหรับสายลูกสมุนนี้ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ต้องทำความเข้าใจหน่อย แล้วก็ถ้าเราได้ทดลองใช้ทดลองทำนะครับ เราจะเข้าใจหลักการของมันว่ามันจะต้องทำแบบไหนนะครับ แล้ว damage มันจะขึ้น ถ้าหากเราไม่ทราบนะครับ ก็ทำการลอกเลยนะครับ ก็ลอกบิวนี้ไปทำได้เลย เพื่อนๆก็จะสามารถได้ damage ประมาณแบบนี้ได้ไม่ยากนะครับ และสำหรับในส่วนของการลง dungeon นะครับ หรือการฟาร์มนั้นก็ไม่ยากนะครับ แค่เดินนำหน้าลูกสมุนไปให้ลูกสมุนตีมอนแทนเรานะครับ เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรหรือเราอาจจะ ตีนำหน้าไปก็ได้นะครับ ช่วยกันตี ถ้าเราขี้เกียจนะครับ ก็เดินเฉยๆนะครับ ลูกสมุนเราจัดการเองทั้งหมด หรือนะครับ ใครอยากให้ลูกสมุนตีกว้างขึ้นกว่านี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ เข้าตัวที่อาวุธนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นแผลไพศาล ถ้าเราเปลี่ยนเข้าตัว damage เราอาจจะลดลงไปนิดนึง แล้วเอาแผลไพศาลไปใส่แทน ก็จะได้ความกว้างของ skill ของลูกสมุนกว้างขึ้นนะครับ ก็อาจจะเคลียร์มอน ได้เร็วขึ้นกว่านี้ ยังไงนะครับ ก็ลองนำบิวนี่ครับไปปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในแบบฉบับของตัวเองกันดูนะครับ หรือนะครับสำหรับใครที่เล่นชิโนบินะครับที่ถามกันมา หลักการเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ แต่เปลี่ยนเป็นอาชีพชิโนบิแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากใครนะครับที่ชอบเป็นสายลูกสมุนแบบนี้นะครับ ก็คงไม่พลาดบิวนี้ที่จะนำไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงนะครับ ก็ทำการกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับบิวหน้านั้นต้องดูอีกทีนะครับว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะทำช้าลงเพราะว่าของหมดนะครับ ของในการที่ใช้รีพันธะในการหลอม บัตรในการหลอมก็หมดนะครับ ทุกอย่างก็หมดหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เราทำหลายอาชีพมากนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มเพิ่มนะครับ ก็อาจจะทำบิวช้าลงนะครับ หรือนะครับถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากสนับสนุนเรานะครับตอนนี้เราก็มี Super Thanks นะครับสามารถกดในช่องของเราได้แล้วนะครับก็ทำการสนับสนุนให้กับช่องของเราก็ได้นะครับเพื่อที่เรานะครับจะได้พัฒนาคอนเทนต์ของเราให้ดีขึ้นแล้วให้ตอบสนองต่อเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกในช่องของเราได้อย่างทั่วถึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอหน้านั้นจะเป็นอะไรนะครับก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ